มากๆเลยนะเขาบอกว่าสื่อนอกนะยกให้เป็นหนึ่งในสิบเอ็ดผู้หญิงที่น่าจับตามองที่สุด
ใช่แล้วครับผมนะสำหรับ Yaya Urassaya นะครับที่โอ้โหไม่ว่าจะเป็นละครนะครับเดินแบบเต้นร้องเพลงเธอนี่ครบเครื่องมากๆเลยนะครับล่าสุดเนี่ยนะครับนิตยสาร Elle ครับของออสเตรเลียนะครับยกให้ Yaya นะครับเป็น eleven It Girls นะครับ you should put on your radar
อืม
เอ เอส เอพี นะครับหรือว่าคุณต้องจับตามองอย่างด่วนเลย
คือ เอเอส
อืม
เอ พี as soon as possible
as possible ใช่ครับ เอ แซ พี เลยฮะ เอ แซ
เอแซ
ด่วน
พีเลยฮะ
ปเอแซปด่วน
ด่วนที่สุด
ด่วนจีเลยครับนะฮะซึ่งถ้าเกิดว่าเราลองย้อนดูเนี่ยนะครับโอ้โหไม่ว่าจะเป็นผลงานละครนะครับนะเธอก็สามารถแบบว่าทำให้คนแบบโอ้โหติดตามได้เต็มที่เลย
ที่สุด อืม อืม นี่คลื่นชีวิตใช่ไหมนี่คลื่น
ใช่ฮะ
ค่ะ
ชีวิตใช่ไหมอ่า
จะเป็นบทบาทไหนก็ตามเธอทำแบบว่าได้ดีหมดทุกบทบาทเลยครับในการแสดง
อ่า
เรียกว่าเรื่องนี้พลิกบทบาทเลยจากสาวหวานมาเป็นแบบสาว
ละครนั่นเอง ใช่
ใช่ใช่
แซ่บอืม
ดูดิโอ้โหนี่ไปทั้งแขนเลยนะฮะ
อืมสงสัย Nadech คงสอนมา
อ๋อแล้วฮะอ๋อแข็งแกร่งจริงๆเลยเออ
โอ้ แข็งแรงขนาดนี้ต้อง Nadech แน่นอน
ค่ะ
นะฮะหรือ
นี่นี่บทบาทการแสดง
ใช่ครับนะหรือแม้กระทั่งการเดินแบบครับนะฮะอย่างตอนนั้นที่ไปเดินแบบให้กับประธานิกานะครับเธอก็ทำได้ดีมากๆเลยนะครับ
ค่ะ นี
ท่าน
่
หลายคน
ผู้ชมอันนี้ฉายอีกร้อยห้าสิบห้าหนก็ไม่มีใครว่า
ครับ ครับผม ใช่ครับ
ไม่มีเบื่อเลยค่ะตายแล้ว
ไม่มีเบื่อดูเลยเหมือนกันนางแบบมืออาชีพทุกอย่างเลย
ใช่ครับ
ค่ะ
ไม่ว่าลีลาการเดินหน้าตาไม่ได้มีแววเลยว่าฉันคือเด็กผู้หญิงสวยใสที่เธอเคยรู้จักดูดิดูดิ
อืม ใช่ครับ ใช่ครับขอขอขอชุดแรกอีกทีได้ไหมฮะ
ดู โอ้โหอย่าไปยุ่งเขาเลย
ครับผม ครับผม
นี่ให้เห็นว่าจริงๆที่ไปเดินแบบเนี่ยกับวาตานิกาก็เด็ดมาก
ดูสิ อืม ใช่ครับนะหรือแม้กระทั่งเรื่องของการเต้นครับหรือว่าการร้องเพลงเนี่ยนะครับก็เก่งไม่แพ้กันครับนะอย่างการที่เธอไปโชว์ลีลาในนี่เลยเพลง
อืม
Make It Happen ครับโอ้โหดูสิน่ารักมาก
อืม แล้วร้องเพลงเก่งด้วยนะคะเสียงก็ดี
เออ
ใช่
ที่นะครับนะแล้วเธอก็ยังไปสอนเต้นในรายการ The Face อีกด้วยนะครับ
อืม
อ่า
ก็ต้องบอกว่าหวานก็ได้เซ็กซี่ก็ได้ฮอตได้หมดเลยนะครับถึงว่านะทำไมถึงแบบว่าโดนจับตามองนะครับว่าต้องเป็นหนึ่งในสิบเอ็ดสาวที่คนทั้งโลกควรจะจับตามองครับ
อืม นี่นี่นี่ตอนที่ไปสอน The Face ใช่ไหม
สอนเต้นใช่
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ค่ะ
ดูสิ
สอนดูดิ
ดูสิครับ
โอ้โหตายเลย
เออ
ที่เหลือตาย
เออ
แล้วคุณจำตอนที่เขาไปเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรไปดูแฟชั่นโชว์ของหลุยส์วิกตองได้ป่ะ
โอ้โหตอนนั้นเรา
อ๋
โอ้โห
ก็รายงานไปครับโอ้โหตอนนั้น
อ
นี่
นี่
ที่เกียวโตค่ะ
นี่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 ดูดิ
เด่นมาก
เด็ดไหมล่ะ
แล้วก็ไปอยู่ใกล้ชิดกับดาราฮอลลีวูดนะครับโอ้โหเต็มไปหมดเลยนะ
ฮอลลีวูดค่ะ
คุณจรครับอย่างนี้พูดได้เลยไหมครับว่าถ้าไม่จับตามอง
ครับ
Yaya แล้วจะไปจับตามองใคร
ครับ นั่นสิครับเออนะฮะ
อืม ก็ Yaya ก็สวยกว่าหนูแค่นิดเดียว นิดเดียวเองอะค่ะ
ครับผมเดี๋ยวผมมีปากกาเป็นอาวุธนะครับนะฮะ
ขอ ครับผมขออนุญาตฆ่าเลยได้ไหม
ครับผม
ผม
โอ้โห
โอ้โห
นี่เธอดูดู
ยายาย่าอาจจะเก่งไงก็ตามนะครับแต่ก็เก่งสู้เจนไม่ได้คือเจนนี่กล้ามากที่พูดเรื่องเดียวไปคุณกล้ามากคุณเก่งกล้ามากที่คุณบอกว่านิดเดียวเนี่ยนะ
เออ ครับ เออ ครับผม ครับผมนะฮะ
หนู หนูไม่ได้เก่งค่ะคุณอา
เออครับ
หนูไม่ได้เก่งค่ะ หนูแค่หน้าไม่อาย
เออ
โอเคโอเคไปอีกเรื่องหนึ่งเลยดีกว่านะฮะ
เอาละ เออ